รายการสิ่งดีๆมีมาเล่า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าเราทุกคนล้วนมีอำนาจพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในค่ะ วันนี้ก็จะชวนคุยเรื่องพลังที่ซ่อนเร้นค่ะ แม้ว่าเราจะไม่แสดงออกนะคะ แต่ว่าคนอื่นก็รับรู้ได้จากพลังอันนี้ค่ะ เขาจะเห็นเองสัมผัสเองนะคะ และในความประทับใจที่ผู้อื่นมีต่อเรานั้น ก็มักจะเป็นมาจากภาษากายของเราค่ะ มีงานวิจัยเขียนว่ามีเพียงแค่ 37% เท่านั้นค่ะ ที่เป็นมาจากคำพูดค่ะ จะเห็นว่าคนภายนอกเนี่ยไม่ได้ตัดสินเราจากคำพูดเท่านั้นนะคะ แต่เขาตัดสินเราจากภาษากายค่ะ พลังที่ซ่อนเร้นนี้ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นบารมีนะคะ แล้วก็ความเมตตาก็เป็นบารมีหนึ่งค่ะ ที่พระพุทธองค์ทรงสอน เมตตาบารมีนี้จะเป็นเหมือนกับออร่า เป็นรัศมีรอบตัวที่คนอื่นจะรับรู้ได้ค่ะ ความมีเมตตานะคะ คิดแต่ว่าจะช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็คิดถึงผู้อื่นก่อนเสมอเนี่ย เป็นพลังที่แผ่ความสุขไปยังคนรอบตัวค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเมตตากัน ไม่เบียดเบียนกัน ให้มีความกรุณานะคะ ก็คือคอยที่จะช่วยเหลือเมื่อผู้อื่นเป็นทุกข์ ต้องการให้เขาพ้นภัย แล้วก็ต้องการให้เขาช่วยเขามีสุขยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ผู้ที่มีเมตตาเป็นปกติทุกวันเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์เยือกเย็นนะคะ แจ่มใส ใครเข้าใกล้ก็จะได้กระแสแห่งความเย็นนั้นค่ะ ก็จะเป็นที่รักของคนทั้งหลาย แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีศัตรูหมู่ภัยพานมาเบียดเบียนค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบารมีที่เป็นพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเรา ถ้าชอบก็ไลค์และแชร์นะคะ Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ